จังหวัดนครราชสีมานะคะ โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาจัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาการออกกำลังกายและกีฬาเพื่อมวลชนให้เป็นวิถีชีวิตจังหวัดนครราชสีมาครั้งที่สี่ค่ะ ที่บริเวณถนนหน้าห้างเดอะมอลล์โคราชนะคะ นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานในการเปิดกิจกรรม การส่งเสริมและพัฒนาการออกกำลังกายและกีฬาเพื่อมวลชนให้เป็นวิถีชีวิตจังหวัดนครราชสีมาครั้งที่สาม พร้อมด้วย ดร.ยลดาหวังสุภกิจโกศล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา นายสมเกียรติวิริยกุลนันท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา นายสุรพันธ์ศิลปสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา นายแพทย์สุผลตติยนันทพร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา หัวหน้าส่วนราชการบุคลากรหน่วยงานทุกหน่วยงาน และประชาชนในจังหวัดนครราชสีมาให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งทางจังหวัดนครราชสีมาโดยคณะกรรมการขับเคลื่อนการส่งเสริมและพัฒนาการออกกำลังกายเพื่อมวลชนเป็นวิถีชีวิตจังหวัดนครราชสีมาได้กำหนดจัดกิจกรรมการส่งเสริมและพัฒนาการออกกำลังกายและกีฬาเพื่อมวลชนให้เป็นวิถีชีวิตตามนโยบายแผนพัฒนากีฬาชาติฉบับที่เจ็ดโดยก็มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนทุกกลุ่มอายุทุกสภาพร่างกายในหมู่บ้านในชุมชนนะคะได้ออกกำลังกายแล้วก็ละเล่นกีฬาอย่างต่อเนื่องเพื่ออาทุกคนจะได้มีสุขภาพพลานามัยที่ดี สมบูรณ์แข็งแรง สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายพิชิตโรคภัย ห่างไกลยาเสพติดนะคะ จิตใจแจ่มใสแล้วก็มีความสุขอย่างยั่งยืน โดยทางเดอะมอลล์โคราชค่ะ ผู้สนับสนุนด้านสถานที่นะคะ พร้อมกับวิทยากรที่นำเต้นนะคะ จากทาง Fitness First เดอะมอลล์โคราชนั่นเองค่ะ ทั้งนี้จังหวัดนครราชสีมาก็มีการกำหนดให้มีการออกกำลังกายขึ้นทุกเดือน มอบหมายหน่วยงานราชการนะคะ ได้เป็นเจ้าภาพในการรับผิดชอบในแต่ละเดือนนะคะ สำหรับเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาได้รับมอบเป็นเจ้าภาพดำเนินการจัดกิจกรรมนะคะ สำหรับกิจกรรมในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เป็นทางด้านสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมาในการเป็นเจ้าภาพจัดกิจกรรมในครั้งต่อไป แล้วก็จะใช้พื้นที่ที่เทศบาลตำบลหัวทะเลในการจัดการออกกำลังกายต่อไปค่ะ